วันนี้เราจะพาไปดูห้องใต้ดิน ของประเทศรัสเซียกัน ว่าเขามีอะไรกันบ้าง <laughs> แต่ที่มีก็แต่ละครอบครัวก็ทำต่างกันไป พอเปิดประตูเข้ามา ก็จะมีสวิตช์ไฟ มีประตูสองชั้น ประตูชั้นบนแล้วก็ประตูชั้นกลาง แล้วเปิดไฟก็พลิง ประตูชั้นนอกยังออกร้อนๆหน่อย พอมาข้างในออกเย็นๆแน่ นี่ ห้องใต้ดินเรา เก็บของหมักของดอง ดองเปรี้ยว ดองเค็ม หวานไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนมากจะดองเปรี้ยวดองเค็ม นี่ ตะกร้าพวกนี้ก็เอาไปใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็มันฝรั่ง แต่อันนี้จะพามาดูมันฝรั่ง โอ้ ต้องหลอดไฟข้างในก็จะมีอีกหนึ่งหลอด แล้วก็ตรงบันไดลงมีหนึ่งหลอด จมูกนี่เป็นจมูกระบายอากาศ ถ้ามีความชื้นมากเราก็จะเสียบปลั๊กเอา เราต้องทำเอาอะ บางทีมันชื้นมาก เสียบระบายความชื้นออกไป บางทีมันก็อับชื้นมาก มันก็ไม่ดี มันเป็นเชื้อรามาก เมื่อเช้าเพิ่งดูดไปแล้ว แล้วก็ถอดปลั๊กออก เรามาดูมันฝรั่งกัน มันงอกกินไม่ทัน เพราะมันเป็น นี่ แล้วดูที่ลงดิน แต่ว่ามันไม่ได้แพงมากไง เลยไม่อยากลงดิน ถ้าลงดินแล้วแมลงมันจะมากินใบมันฝรั่ง แล้วมันจะลามมากินพวกผักที่เราปลูกไว้ ก็เลยเอาไว้ปอกแล้วก็เอาไว้ต้มข้าวให้หมากิน ผสมกับข้าวสาลีให้หมา ไม่รู้ว่าต้นอ่อนของมันฝรั่งนี่กินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ว่าจะไปถาม Google เดี๋ยวก่อน จะได้นะ เยอะ น่าจะผัดกินได้เนาะ นี่เยอะ พ่อบ้านซื้อมาตุนไง <laughs> โควิด โควิด แต่รัสเซียเนี่ยเขามีหอม มันฝรั่งก็ปลูกเองเยอะ ไม่ต้องกลัวหมดไง แต่นี่เรามาดูของที่อยู่ในขวดๆ ทั้งนั้นนี่มีอะไรบ้าง นี่ อันนี้คือเชอรี่ เชอรี่เปรี้ยว เชอรี่เปรี้ยวดองใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ อันนี้เพิ่งดองเมื่อวันก่อน อันนี้ปีที่แล้วยังกินไม่หมด อันนี้ก็ผัก คล้ายๆกวางตุ้งอะดองไว้ เอามาอีกชั้นนี้ นี่เป็นเต้าเจี้ยวของเรา เราก็ทำเอง ดูใน YouTube เอา มันไม่มีขายเนาะ เราอยู่บ้านนอกเนาะ อยากกินเราก็ต้องทำ มันเป็นอาหารของโซนเอเชีย ฝรั่งก็ไม่กินกันหรอก นี่ก็เป็นแตงกวาดอง แตงกวาดองเย็น ดองเย็นก็คือว่าก็เอาน้ำ1ลิตรต่อเกลือ น้ำ1ลิตรต่อเกลือ2ช้อนโต๊ะ แช่เย็นไว้ น้ำเย็นๆเนี่ยคนให้ละลายแล้วก็ หั่นล้างแตงให้สะอาดแล้วก็เอาแช่ไว้ แช่ประมาณ3วัน4วันอะ มาดูพอมันนุ่มๆแล้วก็ล้างออก 3-4น้ำล้างให้สะอาดแล้วก็เอาใส่ขวดอย่างเดิมเอาใส่ขวดเอาใส่ขวดแล้วก็เอาน้ำเย็นใส่แล้วก็มาเข้าห้องใต้ดิน นี่ก็เป็นพวก มะเขือ ปรุงรสนึ่งปรุงรส นึ่งก่อนแล้วก็มา ต้มปรุงรสแล้วก็มาใส่โหล ขวดโหลทุกอย่างนี่จะต้องผ่านการ ลวกน้ำร้อนหรือไม่ก็ เข้าตู้อบฆ่าเชื้อโรค ฝาก็เหมือนกัน ฝาก็เหมือนกันต้องฆ่าเชื้อโรคหมด ต้มน้ำร้อนลวกแช่ไว้ อันนี้มะเขือเทศตากแห้ง ในน้ำมัน น้ำมันนี่ก็ต้องต้มให้เดือดแล้วก็มาเทใส่ จะใส่ ผักชีตากแห้งหรือว่า อะไรแห้งๆเนี่ยแหละถ้าเราต้องการเราใส่ไปถ้าเราไม่ต้องใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ นี่พริกทูด <laughs> ดองลองดูเนาะไม่เสียหายลองได้กันลอง ผักกาดขาว นี่ก็พริกดองขวดเล็ก ชั้นบนก็พริกดองขวดใหญ่มะเขือเทศขวดใหญ่ พริกดองขวดใหญ่ อันนี้เราก็ไปดูอีกฝั่งนึง ฝั่งนี้นี่ปี 2019 ปีที่แล้ว อันนี้ก็ชั้นบนนี้จะเป็นพวกพริกทั้งหลาย อันนี้พวกแยม อันนี้พริกสดปั่นแล้วก็ใส่น้ำมันแช่ไว้ถนอมอาหาร นี่พริกทอดคั่วเอามาไว้ที่นี่ได้เหมือนแช่ตู้เย็นน่ะ อันนี้ก็ น้ำพริก ปลาราดพริก นี่ก็ทำเหมือนน้ำพริกปลาร้าเหมือนน้ำพริกหนุ่มอ่ะอันนี้ก็พริกแกงเรา แล้วก็มาไว้ห้องใต้ดิน อันนี้ของปี 2018 ยังกินไม่หมดเลย <laughs> เขือเทศดองพริกดองกระหล่ำปีแตงกวา มะเขือเทศ มะเขือเทศ นี่ก็มะเขือเทศแบบ เอาเปลือกออกดอง บางส่วนก็เอามาปั่น ส่วนมากจะปรุงรสด้วย น้ำส้มอ่ะถ้าดองเปรี้ยวๆจะใส่น้ำส้มกับเกลือ อันนี้ก็ผักปรุงรสเอา อันนี้ก็ ของปีที่แล้วล็อกนี้จะเป็นของปี 2018 มะเขือเทศตังตากแห้งใส่น้ำมันต้มร้อน นี่อันนี้พริกน้ำส้มไหม พริกน้ำส้ม 2018 ยิ่งนานยิ่งอร่อยนะของพวกเนี้ย มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากมาย เมื่อเช้าเพิ่งมา เก็บกวาดทำความสะอาด เย็นนะห้องใต้ดินเย็นนะ อยู่ที่นี่อุณหภูมิ ฮะ 2.2 อยู่ที่2องศา 2.2 องศานะเย็นอุณหภูมิพอๆกับตู้เย็นอะ เย็น ก็ไม่มีอะไรมาก พลาสติกพวกนี้ก็หอมหัวใหญ่ที่หมดไปแล้วก็แอปเปิ้ล สาลี่เรากินหมดไปแล้วปีนี้ก็ จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเอาเข้ามาใหม่อีกรอบแล้วก็จะเอา มาถ่ายให้เพื่อนๆดูหมดแล้ว ถุงใส่หอมใส่มันฝรั่งใส่รวมกันไว้ มันก็ดีนะมีห้องใต้ดินข้างบนร้อนแต่ข้างล่างมันยังเย็น มันเย็นเพราะว่าปูนนี่แล้วก็มันเป็นดินเนาะมันลงมา คิดว่าน่าจะประมาณ โอ้ น่าจะประมาณความลึกน่าจะประมาณ2 เมตรได้อะ ห้องใต้ดินข้างบนก็เป็นห้องเก็บของที่เราไม่ค่อยได้ใช้เหลือใช้เนาะ ปิดประตูเลยเรา <laughs> นี่ ทำความสะอาดแต่เมื่อเช้านี่ ปีนก็ทำสักครั้งสองครั้งบางทีไอ้มุมๆ แล้วก็ปูนเก่าๆอย่างเงี้ยมันก็จะล่อนบางทีหิมะมันเย็นตรงเงี้ยมีหิมะเกาะคาบ มันปุยฝ้ายไป ก็จะล่อน กระไดก็ได้ลงไป9ขั้น นี่ขวดน้ำมาไว้ดันประตู บางทีลมแรง ถ้าเราทำให้มันสะอาดสะอาดมันก็ดูดีเนาะ นี่แหละคือห้อง เก็บ ของใต้ดินพิธีถนอมอาหารปิดไฟ ปิดประตู ประตู2ชั้นเลย นี่ แล้วก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะ มาเล่าสู่กันฟัง แถมหน่อยลูกผัก <laughs> ลูกผักเราปลูกไม่หมด จะเอาไปแซมก็ เดี๋ยวมันจะเบียดกันเกินก็ปล่อยมันปะ อันนี้หอมญี่ปุ่นนะ หอมญี่ปุ่นนี่ไม่กลัวหิมะนะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงโต หิมะก็ไม่ตายพอหิมะละลายไปมันก็ขึ้นมาแต่ว่าอันนี้หว่านหยอดเม็ดใหม่อันนี้ เราต้องเอาไปเพาะเบี้ยเล็กๆแล้วก็เอามากระจายกระจาย เคี้ยว วันนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ พามาดูห้องใต้ดินกันวันนี้ พอห้ามปอกห้ามคอ <laughs> ปากตา